บอกเลยว่าผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับ ทักษะที่เรามีอยู่ในตอนเนี้ย เราคิดว่าใช้ได้กี่ปีครับ การที่เราอ่ะเตรียมความพร้อม เนาะไว้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดถูกต้องไหมครับ
บุ๋มว่าคนที่คิดอย่างนี้ค่ะ คือคน ไม่โง่ก็บ้า คือสำหรับเราเราไม่เชื่อเลยว่าคนที่อยู่เฉยๆแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น คุณอยากเป็นไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ป่ะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคุณก็ทำแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากเป็นคุณจง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่การเปลี่ยนแปลงที่มันโหดร้ายที่สุดก็คือคุณถูกฟอร์สให้เปลี่ยน
อาจจะดูโลกสวยเป็นนิดนึงนะคะ คือมองไปในเชิงของเอ่ออยู่เฉยๆ comfort zone โลกมันจะดีเองเนี่ยพี่ออนไม่เชื่อว่าเป็นจริงนะคะ พี่ออนเชื่อว่าเวลานี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เราจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมกระตือรือร้นเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ปรับตัวสู่โลกใหม่เสมอ เพราะว่าโลกใหม่ๆเนี่ยเอ่อเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยหลายๆอย่างไม่ได้อยู่ในอำนาจหรืออยู่ใน บทบาทที่เราจะไปควบคุมได้ เราจะต้องปรับตัว และเราจะต้องดีขึ้นทุกๆวัน